นะคะ ตรงนี้ และต้องบอกว่าชาวบ้านนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอพยพออกไปจากพื้นที่หมดแล้ว เนื่องจากก็กังวลเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็เส้นทางถนนบริเวณนี้นะคะ ก็คือสัญจรไม่ได้เลยนะคะ มีแต่ชาวบ้านบางคนที่เขาแวะเวียนขี่มอเตอร์ไซค์กันเข้ามาตรวจตราบ้านเรือนในช่วงกลางวัน แต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือว่าไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีชาวบ้านหลงเหลืออยู่แล้ว มีเพียงบางคนเท่านั้นค่ะที่แบบเอ่ออาศัยช่วงเวลาที่พยายามจะเดินมาตรวจสอบได้นะคะ ก็ต้องใช้ระมัดความระมัดระวัง ซึ่งเราก็เจอกับญาติของคุณลุงคุณป้าค่ะ ที่ยัง
ปิดหมดแล้ว
มาคอยดูข้าวของนะคะ
บ้าน ร้านค้าส่วนมากจะปิดด้วย
คุณลุงคุณลุงสมปอง สวัสดีค่ะ คุณลุงเมื่อสักครู่เห็นว่ากำลังเดินตรวจสอบข้าวของใช่ไหม
บ่อไร่ อพยพตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คุณลุงเป็นญาติคุณลุงคุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเล่าให้หนูฟังนิดนึงว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณลุงคุณป้าแกออกไปไหนคะ
แกให้อพยพออกไปครับ
อืม
ออกจากบ้าน
ให้อพยพออกไปก่อน
ครับผม
อืม ซึ่งตอนนั้นนะคะคุณลุงก็มีบ้านอยู่ในนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยวินาทีที่เราได้ยินเสียง
เมื่อคืนนี้เขาอพยพออกหมดแล้วบ่อไร่อ่ะ
จรวด ลูกนั้นตกลงมา
ช่วงประมาณเกือบเที่ยงครับ
ค่ะ
ครับผม
มีบางคนก็ยังอยู่
ดังสนั่นมากไหม
โอ้ยสะเทือนถึงบ้านผมนะครับ
อืม
ดังมากเลย
ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้ยินเสียงดังคุณลุงรีบวิ่งออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเห็นบ้านหลังนี้สภาพเป็นยังไงตอนนั้น
โอ้ พังยับเลย
อืม
ควันเต็มเลยครับ
อืม
ควันของระเบิดเต็มหมดเลย
ค่ะ ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะรีบวิ่งออกไปจากซอยที่นี่ไหมคะ
ไม่ครับ
อืม
ก็วิ่งมาดูก็มาช่วยดับเพลิงด้วยครับ
อืม ตอนนั้นกลัวไหมว่ามันจะมาอีกลูกนึง
ไม่กลัวครับ
อืม เราก็เป็นคนบ้าน
ก็ เคยชินแล้ว
อืม
ไม่เป็นไร ก็เลยไม่ไปไหน เขาอพยพไปหมดแล้ว
อืม
ก็เหลือแต่ผมมีสามสี่คนมั้งอยู่บ้าน
อืม
ครับผม
ค่ะ แล้วจนถึงณวันนี้คุณลุงกลัวไหมว่ามันจะมาอีกระลอกนึง
ก็ไม่กลัว
อืม
แต่ว่า <laughs> กลัวมันจะมาลงที่บ้านผมหรือจะไปค่ายทหารแค่นั้นนะครับ
อืม
กลัวเขายิงมาแค่นั้นแหละ
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณลุงคุณป้ายังฝากให้ดูแลบ้าน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ ก็จะนอนเฝ้าบ้านให้แกนะครับ
อืม ตรงนี้คือบ้านญาติพี่น้องหมดเลย
ใช่ครับ
อืม แกบอกไหมคะว่ายังมีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง
ไม่รู้ครับ ผม ผมไม่ได้เข้าไปสำรวจเลย
อืม
นั่งดูแค่กลัวเด็กมาขโมยของของแก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มาเฝ้าให้แกแหละ
อืม
ครับผม
ค่ะ แล้วคุณลุงกับคุณป้าอพยพไปที่ไหนคะ
ไปอุบลครับ
อืม ไปบ้านลูกหลาน
ครับผม
อืม ค่ะ
เงียบ
เมื่อสักครู่ที่เราได้สำรวจ คุณลุงได้ยินเหมือนกันไหมคะ
ถนนโล่ง
ยังได้ยินเสียงดังเป็นระยะระยะ
ใช่ครับ
อืม
ได้ยินได้ยิน ได้ยินตลอดทั้งวันเลยวันนี้
อื
ทหารยิงตลอดเลย
ค่ะ
ก็ยิงขู่ เขมรหรืออะไรไม่รู้แล้ว
อืม
ยิงขู่
อืม เวลาเวลาเราได้ยินเสียงดังเราเรารู้สึกแบบ
กลัว ก็ มันเคยชินแล้วครับ
ค่ะ
ไม่กลัวครับอยู่ติดชายแดนแล้วไม่กลัวครับ
แต่ก็หวั่นหวั่นไม่นอนไม่หลับเหมือนทุกทุกที
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ คุณลุง
เซเว่น
ในฐานะที่คุณลุงเป็นประชาชนชาวศรีสะเกษเนาะ
<coughs> เคยเต็ม
ครับ
คุณลุง
คนเต็ม
รู้สึกยังไงกับ
วันนี้เงียบเหงา
เหตุการณ์ในครั้งนี้เราเศร้าใจไหมพอมันมีผู้เสียชีวิต
เนี่ยปิด
ก็
ชาวบ้านคนไทยได้รับความเสียหาย
คิด อยาก
อ้าวขายอะไรวะขาย
เป็นทหารไป
ต้นไม้
ฆ่าเขมรน่ะแล้ว
เธอมันถูกหรือว่ามาขายต้นไม้ในบ่อไร่
แต่เราก็เห็นใจ
จะได้เหรอ
เห็นใจชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมผม
ที่นอน
โมโหแทนพ่อแม่นี่นะ
อ้าวมีงานเหรอ
ก็เสียใจกับแกอยู่
อืม
แก เข้าโรงพยาบาลนะแม่
อืม
แม่
อืมอืม
แกดูข่าว ดูภาพ
แกเห็นภาพแล้ว
ใช่ครับส่งไปให้แกแล้ว
อ๋อ อืม
แกเสียใจเข้าโรงพยาบาล
มีการวางแผนไหมคะว่า จะรื้อยังไงใครเป็นคนรับผิดชอบเขาจะมีการดำเนินการยังไงไหม
ก็
เจ้าของบ้าน
แล้วแต่รัฐบาลจะช่วยแล้วครับ
อืมคุณลุงพาเดินดูหน่อยตรงนี้เนี่ยตอนนี้ตัดไฟแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เข้าไปไม่ได้นะ
ระวังนะคะ แต่ว่าก็คือจริงๆเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหม
คือ ใช่ครับ นู่นเสามันอยู่ข้างบน
อ่า
พังลงมาหมดแล้ว
อืม
ครับนี่ ของก็ทะลักออกมาหมดเลย
ค่ะ เป็นร้านค้าใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นร้านใหญ่ในนี้เลย
เต็ม ครับผม
อืม
ที่หนึ่งในบ้านแหละ
อ๋อเป็นร้านใหญ่ในในซอยนี้เลย
ครับผม
อ่า ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวเราต้องเดินแบบค่อยๆนะคะเพราะว่ามัน
ดุน